นี่คือการปะทะกันของ สองฮีโร่มาเวลที่หลายคนรอคอย ทุกคนครับ สัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่แบบบู๊แหลกให้ได้รับชมกัน และนี่คือ หก เรื่องควรรู้ก่อนไปดู Deadpool and Wolverine ข้อที่ หนึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ใส่ความฮาและลีลาแสบกวนขั้นสุดพุ่งเป็นหยดๆ จนติดเรท R กันเลยทีเดียว ข้อที่ สอง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อจาก Deadpool สอง ในปี สองพันสิบแปด หลังจากที่ตอนจบภาคที่แล้ว Deadpool ได้ใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตของตัวเอง เพื่อช่วยเหลือทุกคนที่เขารักให้ได้รอดกลับมา แต่หารู้ไหมว่ามันมีผลกระทบมาภาคนี้เลยจะต้องมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำเอาไว้ ข้อที่ สาม การกลับมารับบทวูล์ฟเวอรีนครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีของฮิวจ์แจ็คแมนและเป็นการรอคอยนับ ยี่สิบสี่ ปี ที่เราจะได้เห็นวูล์ฟเวอรีนแบบตรงปกที่สุด ข้อที่ สี่ เรื่องนี้จะระลึกความทรงจำยุค Pre เอ็ม ซี ยู ใครที่เกิดทันหรือชอบก็จะอินกับหนังเรื่องนี้มากๆ ข้อที่ ห้า ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นาที หรือ สอง ชั่วโมง เจ็ด นาที ข้อที่ หก ดูจบแล้วจะมีฉากพิเศ